โส เกล้าขอกราบดร.องค์เจ้าคณะอำเภอเมือง Samutprakan พระครูสิริธรรมธาดา รองเจ้าคณะอำเภอพระประ ด้านหลังๆก็ทยอยลุกเช่นเดียวกันขออนุโมทนา ดินขาวนั้นประดุจดัง กุศลทั้งปวง และดินดำนำติดตัวไปได้เท่านั้น อาราธนาพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ทยอยเข้าถวายดอกไม้ดินขาวดินดำ และหลังจากนั้นอีกสักครู่ผมจะส่งสัญญาณไปด้านล่างนะครับ จะเรียนเชิญผู้มีเกียรติ ขอให้ แต่เราก็ได้พระสงฆ์องค์ผู้ปฏิบัติดี มาคอยรักษาการ มาคอยสนองงานต่อ ต้องใช้คำว่าน่าอนุโมทนายิ่ง จัดงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ปฏิในการถวายการรับใช้ก็ขอบคุณ ครับเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลด้วย ขอบคุณนะครับสาธุชนที่ เป็นภาพที่งดงามแล้วท่านก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าแถวหลังนั้นยังไม่ยอมลุกก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเพราะว่านี่คือระเบียบที่ ท่านได้รังสรรค์กันเองเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องมีใครไป ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งครับทุกวัน ทุกวัน รวมไปถึง องค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วน